เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีกรรมาธิการปราบโกงเตรียมลุยสอบต่อกักตุนทุจริตหน้ากากอนามัยทันทีหลังเปิดสมัยการประชุมขณะรอมีคนร้องเรียนอปทและอบจซื้อแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อแพงเกินจริง เจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีธกสพร้อมจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรสิบล้านรายทยอยจ่าย ห้าหมื่น ล้านบาทต่อเดือน เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเผยภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองลมแรงขณะภาคใต้ฝนตกบางแห่งกรุงเทพมีฝนร้อยละยี่สิบ ล่าสุด เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีตลาดหุ้นสหรัฐปิดบวกดาวโจนส์เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดศูนย์เจ็ด จุดขณะน้ำมันดิบเวสเท็กซัสพุ่งกว่า สามเปอร์เซ็นต์ แตะ ยี่สิบจุดสามเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup